อ้าวคูณสี่โอเคเล่นได้ละ
เอาเลย
อ่าโอเคสวย
การบอลเลย ว่า
เออมังกรครับ
หาเอ็มโฟมียัง
ไม่มียังไม่มี เอ็ม โฟร์ เลย
เก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อเจอ
มีใช้ยูซี่กับมินิอยู่
จบตอนแล้ว
อืมมาเอาเก็บไว้ก่อน
เออเออ
ตัดเลือด กูรู้เลยใครไอ้เหี้ยเจตจำนงชัดเจนแต่ละ
อีกแล้วเหรอให้เหี้ยเอ้ย
แปลกันเหรอ
เออ
กูกูก็มี
เออ
เข้าไปยิงในวงไหมเจอคงรับส่งฝากก็บอกเนี่ยเหี้ย เจอโคตรบ่อยไอ้เหี้ย
สู้ครับทุกคน
มันใช้ปืนอะไร
มินิว่ะ
ถ้าจะเลือก
มินิ เอาไปดิ
เออกูเอากูเอา
ไม่ใช้
คืออะไร
กูเอากูเอา
เขียนไงวะไอ้เหี้ย เริ่มเริ่มเริ่มเหี้ยในสมองกู ทำง่ายๆเขียนไม่ถูกแล้ว
ไปมอม้าจอจาน
อ๋อ กูจะไปต่อเต่าแล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็อ่านว่าเมดได้นะมันเป็นอีกความหมายหนึงเลย
เป็นเมดคือแบบเมด
หาสกายเอ็มโฟให้กูหน่อย
ไม่ใช่เมดจอมเวท
มีติ๊กเลย
อืม
ไม่รู้เดี๋ยวดูฮะ
กูถือตอนนี้กู
ต่อไป
เจอป่ะ
ถือตอนนี้กูถือมินิสองกระบอก
ไม่เคยทำไมสองกระบอก
ไม่อยากใช้เวกเตอร์อ่ะปืนเบา ยังไม่เจอ
ปลาไม่คิด
ลาวลาวลาว
เฮ้ยได้ได้เอ
เอา
เค ได้ เอ เค ได้ เอเค
ลาเทลาให้
ได้เอ เค ได้ เอ เค ละสวยสวย
เอาตรงป่ะปลาไม่เกี้ยแม่งยิงไม่ได้ แม่งโดนดักแม่งโดนล็อกสองฝั่งเลย
ไอ้เหี้ย
อีกฝั่งนึงเออมันรู้อยู่เออมันรู้รู้อยู่ว่ามันยิงได้อ่ะพอยิงไปแล้วอ่ะโดนโดนฝั่งล็อกเนี่ย วิ่งแม่งไม่ดี หมดของทางแล้วเนี่ยพี่
ไม่มันมันมันต้องเอาสักทางหนึ่งมึงไม่เอาเลยมึงไม่ได้เว้ยกูบอกเออเต็มที่เลย
ว้า
กูไม่ไม่ได้ซีแรงไงคือมึงอยากให้มึงได้
อืม
diamond อ่ะแต่ไปเรื่อยๆมึงไม่ต้องถามทำไมกูไม่กดดันลิควิด พรุ่งนี้ค่อยว่ากันวันนี้กูเบื่อจริงๆเบื่อมาก
แม่งนี่คุยทั้งวันแล้วใช่ไหมบอกมา
ฮะ เมื่อคืนกูเล่นเล่นคนเดียวเล่นในมือถือแต่ไม่เล่นในดีนี้
ได้เอ็มโฟ
มีให้กูอีกไหมล่ะไม่มีไม่เป็นไรใช้ เอ เค กับมินิได้ไม่มีปัญหา
ไม่มี
กูจะแยกกันจะเดินตามกูมาทำไมอ่ะวีล่า
ประตูเปิดไม่ออก ใช่ไหมล่ะว่าใช่แหละ
เปล่ากระสุนเยอะ
โอ้ยแทนที่จะเออ นาทีมาแล้วนะ เหลือสองตัวเหลือสามอ่ะแล้วมังกรได้หมดละเออ
คลิปตรงเอาไว้เนี่ย กูทิ้งนะเพราะว่ากู
เอา เอา
นี่คืออะไร
ใกล้ๆมาเอาใกล้ๆ
อืม
โอกระไร
แบบไม่มีขวานไม่มีขวานทำให้มันถึกขึ้นอ่ะถ้ามีขวานกันเวทซิลได้นิดนึงต่อได้สบาย
โอเรไกมาโซ
โจมตีเท่าไหร่อ่ะความเร็วโจมตีหกสิบสามเอง
คืออะไร ต้องสองร้อยไอ้สัส
เออสอง
เม็ดคิดมาเอาหน่อย
มันทำอะไรของมัน
กูมีอ่ะกูมีอันหนึ่งกูพอละ
อืมฮึ
เอาดิเอามันแหละเอาหมาหนา
คุย
จะได้กระสุนทองเพิ่มสักห้าสิบนัดว่ะ
เอาหมาหมา
ถ้ากองกองไหนเหลือๆก็ติดเคสไว้ก็ดีนะ
ใกล้ๆหน้าหมา ตายว่ะ
เอาไอ้ปูงไปก่อนป่ะร้อยหนึ่ง
โดนตายว่ะ
ฮะเหลือเหรอ
ถึง
อืม
น่าจะโดนเผามังกร
เอาเอาไม่ไม่เอาสักห้าสิบพอกูเป็น
อยู่เนี่ย
เอ เค กูกระสุนไม่ถึงร้อยนะเอาห้าสิบนัดพอเทเลย
กดเกิด ตะกวย
สามสิบสามสิบสามตามนั้นแหละ
จัดอะไรเอาล่างดิ
ถึงไหมอ่ะ
แค่แค่ ได้ได้ได้พออยู่ได้อยู่ สักตีหนึ่งพอได้อยู่แต่ถ้ามากหมัดมาตีกูแตก
ตะกวยปิงปะ
แตกแน่ๆเลย
โอเค
ไม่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 
ตะกวย
น่าจะพออยู่ ลูกพี่เข้าวงไหนดีครับ
โน
เฮ้ยวงวงวงสวยอยู่นะเนี่ยลูกพี่ว่าไง ของหมดแล้วลูกพี่จะไปฟาร์มฝั่งซ้ายไหมหรือว่าจะเข้าเลย รถมีหรือเปล่าไอสัตว์ตอนนี้รถอะ ดูก่อน รถมีนี่
ดูก่อนนะ
เริ่มเริ่มเลย
ตะกวยความหวังสุดท้ายว่ะ
อะไรวางไป คันหนึ่ง ซื้อตัวนี้
เข้าวงก่อนก็พี่
แรง กูไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ะแผ่นนี้มันปรับได้สัตว์
เพียง อ๋อ
เอ้าเอ็ม
ออกจากห้องแม่งตั้งแต่ปี
โฟร์อยู่นี่ เอ้ากูเปลี่ยนแล้วกัน
เข้าไป
งั้นกูถูกคืนกระสุนทองกูมีอยู่แปดสิบห้านัดเกินเกินเกินตรงกองเนี้ย
โอ้กูเต็มแล้วพี่
งั้นทิ้งไว้ตรงนี้แหละไป
ทิ้งแม่งไว้ตรงนั้นแหละ
เอ้าศพนี้มี เอ็ม โฟร์ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
มายังไง
หนึ่งร้อยเลย
ทันไหมเนี่ยไม่ทันว่ะวงนี้ไม่ทัน
เข้าวงไปก่อนก็ได้
จะจะยิง airdrop ไง
อืม
เฮ้ยมันยิงทันอยู่นะยิงโล่งๆเลยไหมล่ะ
ทาน
โอ้ยเฮียทันไหมเนี่ย
ทานเหยียบไปแล้วห่างแล้ว
ไม่ทันมึงถือปืนไม่เลยปืน airdrop มึงอ่ะของกูไม่ทัน มีมันมี delay หน่อยนึง
โอ้
ได้วะมึงมึงลงลงไปยิงเลยมึงเร็วๆกูไม่ทัน
ยิงละ
ทันวะ
ไปสัตว์
ไอสัตว์ลงจัดเลย
ทางจี
ฮะอะไรอ่ะ
ลากไป
เป็นผูไอ้เหี้ยผู
ไม่ใช่ผูมัน airdrop มันแงะไปยิงใหม่
ไม่มาเป็นผู มันเป็นเป็นผู
เออ
เอาว่ะ กูไม่เอา เอ ดับเบิลยู กระบอกเดียวพอที่เหลือกูเอาหมดเลย M คง เอ็ม เค กอซ่งกอซ่า
ไอ้ฝัดมึงฟังนะมึงฟังนะมันมีที่มึงไหมไอ้ฝัดมันจะมีที่มึงไหม
วาน
เผื่อมันมีสองกระบอกไงกูบอกมึงเอาไปเลยสองกระบอกกูไม่เอากูขอ
วาน
เอ็ม เค ขอกอซ่าขอ เอ ยู จี เอ ยู จี ไม่เอาก็ได้มึง เอ็ม โฟร์ ละ
เจ้าก้อนข้ออันลึก กูยังไม่มาเลย
ที่จริงกูน่ายิงเอารถตุนตู่สักคันนะว่าไหมเออ
เดินแบบปิงปิง
มันไงอ่ะ
กูเดินแบบปิงปิงอะกู จะน่าเหย
เพื่อนมาหาเราอ่ะ
เปิดบางใครแล้วอ่ะ
ไม่
ก็ให้มันมาดิ
เปิดบางใครแล้ว
กูรอ airdrop
กระปุกแนะกระปุกแนะ
ถ้าได้ตอนนี้สติงมากูเอา
ฟังชัดๆนะกระปุกแนะ
เนี่ย
เอออาจจะมีคนมาเอาฝั่งนู้นไม่ก็ฝั่งเราเลย
ได้สองแปด ได้อยู่ สุดท้ายไม่ขึ้นขึ้นไม่ทัน
ไม่คุยคนดักสะพานเว้ย
ได้ กู
ฝั่งนู้นเหรออะไร
ก็พอ
โอเค
อยู่ตรงนั้น
โอเคโอเคโอเค
อืมแดงแดง support ด้วยผมบอกเลยอาทิตย์เยอะ
ตัวเดียวหรืออะไร
ตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ตกน้ำเหรอ อันอันหนึ่งบนบกอันหนึ่งน้ำแน่ๆเลยว่ะ อันหนึ่งน้ำมีเฮ้ย
ไม่
ของกูนอกหมอกว่ะ
อ๋อผมไม่เหมาะ
โอ้โหเรียบร้อย
เออเดี๋ยวนี้ก่อน
รู้เลยเป็น เอ็ม เค บอกจบไปมึงจะเล่น เอ็ม เค
เออ
ของกูเป็น เอ็ม สองสี่เก้า กับ เอ็ม เค กูเอา เอ็ม เค มี เอ็ม สองสี่เก้า เหลือถ้าจะเอา
ฝ่าย เอ็ม เค ของเอกับ เอ็ม สองพี่เก้า
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
เป็น
เกาะสามเกาะสามเหลือ แต่มึงน่าจะต้องมึงมึงก็น่าจะมีเหมือนกันถูกไหมเออ
มีแล้ว มีเหมือนกันมีแล้วมีแล้ว
เอ็มว่า เอ็ม สองสี่เก้า กูไม่เล่นแล้วกันกูเล่น เอ็ม เค กับ เอ็ม โฟร์ นี่แหละ
พอดเกมอยู่
พี่ตุ้มหัวขุด
กูได้ยินนะไอสัตว์
ได้ยินไหน ก็ได้ยินไง
เออได้ยินได้ยิน
แล้วไงอ่ะแล้วไง ทำอะไรทำอะไรกูได้อ่ะยอม
ข้ามฝั่งไงนะข้ามไปเลย
แล้วทำ
อืม
ถ้าข้ามไม่รอดก็แตก เพราะว่าถ้าไม่ข้ามก็คืออาจจะไม่ได้ข้ามมันอ่ะ
ทำอะไรดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไม่ข้ามเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะอยู่ก่อนเอาเลือกมาหัวหน้าว่าไง
เอา
เก้า
ยังไงครับต้องข้ามเพราะไม่รู้ว่าวงมันจะไปทางไหน
มาให้นู้นอยู่แล้วหรือหรือว่าจะไม่ข้ามเลือกเร็ว ยังไงขาโอเคแค่นั้นแหละ
ข้าม
ไปอยู่ไปอยู่บ้านเทพสักหลัง
เจเจตอบ
บ้านเทพหลังนี้แล้วกันหลังริมไปเลย
เฮ้ย กดรูปเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
กดรูปไอดีเฉยเลย กดขายของตัวกูหมดแน่เลย
อยู่อยู่หลังหน้านี่ดีกว่า ริมมันเตี้ยไปกูจำได้ตรงเนี้ยมีคนเคยมีคนยิง airdrop ตรงนี้เว้ย
ขายแน่นอน
อากายจำได้ไอ้เหี้ยไอ้บ้านตรงบ้านเทพสองหลังเนี้ย
ดองแน่ไว้
กดธนาคารแม่งเลยไอ้สัส มายัง
ไม่มาไม่ตอบด้วยกดไหม
เออ
แล้วพักมาตอบอ่ะ
เฮ้ยมาครบเลยว่ะ ต่อตอนนี้เรากด
เออ
ฮะคอนได้ปะคอนเหรอเราต้องเล่นตัวนี้ไหม
เอ้ยป่าปะล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกูไปเช็คบ้านเทพหลังหลังนั้นหน่อยไม่ก็มึงเดินเดินกับกูก็ได้เดินไปเดินไป
ป่า
ไป
กรอบเล่นก็ได้
ไปด้วยกันเนี่ย
เออเดินไปเดินไปกูเช็คบ้านเทพ
เอเด็ก
เก้าเด็กเก้าเลยเด็กเก้าเลย
มันเตี้ยไงเผื่อมีคน
เวทเนี่ย
ตัวนี้
คิดว่าไม่มีไว้เนม
เอออะไรเกี่ยวอะไร
ไม่น่ามีไม่น่ามี
โรดี้
ไม่อยากวิ่งลงไปอ่ะคิดคิดว่าไม่มีเพราะว่ามันเราไม่แหลกกันนะไม่ต้องเช็คละเพราะแค่นี้พออุ้ยกูเริ่มแหลก
เยน่า
แหลกไหม
เจอตะกินบ้างอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
เรื่อง เรื่องปกติ
เฮ้ยโอเมก้าจะกินอะไรวะ
ตะกินมันไงประจำตัวมัน
ยิดเค ยัง
คืนนี้จะ PUBG ไหมหรือมึงจะเอาวีถามเฉยๆ
คนมีโอเมก้ามันจะได้สกินมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ดูก่อน
เขามีอยู่แล้ว
สกายคนนี้พวกมึงจะ PUBG กันไหมอ่ะ ฮัลโหล
อืม
ไม่ถามสกายว่าพวกมึงจะ
อ้าว
PUBG กันไหม
ไม่
เหี้ยเพิ่งเห็น อืม
เปล่าถ้ามึงเล่นกูเล่นด้วยไม่หรอก
เพิ่งเห็น
สกายบอกไอ้เหี้ยหลอนเลยสัตว์
แล้วมีคนเอาสลิมมาแล้วอ่ะ เย้เค
สวยน่าน่ารักมากเลย
เอ้ามึงกับสองสี่เก้ากับกับ เอ็ม เค เหรอ ยิงให้โดนนะมึงเป็นสองสี่เก้าอ่ะ
ใช่เฮีย
เอ้ย
ใช่เฮียเนี่ย
ใช่ขโมยของทุกอย่าง
กูเห็น เอ็ม เค กับอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขโมยของ
ก็ เอ็ม สองสี่เก้าไงกับ เอ็ม เค อ๋อไม่ใช่ เอ็ม เค นี่หว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้
หยิบไปเฉย
หน้ามันยังดูเหี้ยเฉยๆแก้ปืนเนี่ยเจอของ
เอ็มโฟร์
ไม่อยู่ยังไง
มัน เอ็ม เค ไม่เหรอเนี่ยอันเดียวกันเอ็ม
แก้เก็บขึ้นมาเฉยๆเก็บเลยเฉย
เค กับ เอ็ม สองสี่เก้าถูกแล้ว ก็เมื่อกี้กูบอก เอ็ม เค เอ็ม สองเก้าใช่ไหมบอกดูดูสิ อ่ะโอเควงไปข้างหน้าอีก เฮ้ยบ้านตรงนี้บ้านเทพ ไปเลยละกันไป
ไป ไปหลี
ๆไปเลย เอลิจิมมี่ ล่านาคอส
โอ้ยกูขึ้นมาเองครับแต่มันเก็บเยอะขึ้น
แต่อะไร
แต่ อาต้ามา ใช่ปะ
เอต้า
ก่อนสาม แปลกๆแต่ก่อนขึ้นง่ายมาก
ต้องห้าสแต็กอะ
ที่
อืมทำไงอะพี่
แต่แต่ก่อนขึ้นง่ายไง
ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ยาก
ไม่ได้
ไอ้สายแล้วกูโดนเต็ม
อืมก็เอาจงบ้าอย่างเนาะ
ห้าสแต็กมันยิงได้มันอาจจะทำ
ไม่เอาไปไหนวะ
เออเพิ่งเอาของลง
กระปุกแบบ
เยอะ
อยู่แล้วล่ะโอ้ฟาร์มแล้วด้วย
สำหรับแรงคอนแล้วอะถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะดีไหม
อะไร
อ๋อกระตุกจริง
อ่าซื้อของลมที่หลังอ่ะให้ตัวเองได้เวลสองมันจะ
โอ้ท้าย เอ็มสี่ เมดคิดโอ้โหกูไม่เอากูพอแล้วมึงอยากเก็บเก็บเลย
เองไง
เหรอ
ต้องแตก
ไอ้เหี้ยไหว
เอาวะเพื่อนอยู่เราอยู่วะ
โทรศัพท์ไหล
บ้านเทพเหลือหลังเดียวคือหลังนี้
ตายอ่ะ ตายแล้ว
ซึ่งกูไม่อยากไป
ตายไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายแต่ความแตก
mark ตำแหน่ง
อ่า
mark ตำแหน่ง อ๋อ mark ไงว่าเก้าร้อยเมตร
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยสกายเพื่อนมา mark
ไหว
เพื่อนมา mark ตำแหน่งเก้าร้อยสี่สิบห้าเมตร mark ไงอะ
ปรับแล้วมั้ง
mark ไงอะเฮ้ยเนี่ยมัน mark mark แบบเกินแปดร้อยเมตร mark mark ไงวะ กู mark ไม่เป็น
มาใกล้ ตัวเพื่อนอยู่ตรงไหนอะอยู่ใกล้ๆพี่ปะ
เออใกล้มากเลยใช่ไหมเจมใกล้ใกล้
ไปก็เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย airdrop เราเอาว่า
ก็ถูกแล้วที่มันจะ mark ได้ขนาดนั้น
อย่าให้คิดเชียงมึง
มันกับมึงกับคนละมุมกัน
อ้าวไม่ติดอ้าวมา airdrop หมอมาร์กติดด้วยอ่า
นาคอสมันฟันไกลจังวะ ตัดไกลจังวะ
ได้นะ
อุ้ยไม่ขึ้น ตัดตัวนาคอสตัด อืม สองโลมตีกันไอ้สัตว์ตะกวย
ยังไม่ได้ธนูอ่ะว่าได้ธนูมันได้อ่ะเมื่อกี้
กูชอบกูชอบน้ำดาบมากกว่านะเว้ย
ถ้าธนูมามันสบายเว้ย
ได้กูเห็นด้วยธนูสบายใช่
คอตโบคอตโบ
คอสโบหน้าไม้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  หน้าไม้คูณหก
เจอ
โอ้โหวง ไม่อยู่กับใครเลยเอาแล้ว
ไป
กูยังไงดี
ไป
กูยังไงดี
ขับรถเข้าวงสิจ้าขับรถเข้าวงสิจ้างานอะไรกันล่ะ
เอาไป
กลางเยอะฮะ
อยากขับไหมเดี๋ยวให้กูขับ
มึงขับ
โหวะ
อ่ามึงขับได้
ไม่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 เขาแค่ไปเขาแค่มาเคลียร์กลางแต่เขาเดินมาแก๊งอ่ะอะไรนะ
เติมนะเติมน้ำแป๊บนึง ไม่ใช่น้ำมันนะน้ำตัวกูเนี่ย เพื่อนขับรถยังเพื่อนวิ่งไปเหรอ
น้ำ น้ำอะไร
แต่เราแต่เราไกลว่ะเราขับรถไปเถอะ <coughs> กินตัดไปหาเพื่อนก่อนเลย <coughs> พี่ไอ้ดอกสองกล่องเลย
ไม่ ยังไม่ห้าเลย
จะดูไหมอย่าเลยเนาะหรือไงดี
ไม่เด็ก
อย่าดีวะอย่าดีวะไม่เอา
เล่นได้ปะ
เสียเวลาเพาะ
ไม่มันทางขึ้นมันขึ้นยากเว้ย แต่เผื่อขึ้นไปกูเราแตกก่อนเพื่อน
นะตีน่ะ
ไม่หรอก
เพื่อนจะมาไหมวะหรือมันจะวิ่ง
ดูดูนาคอนดูด้วย
มาแล้วด้วย
ดูด้วย
อยู่ล่าง
ปาระเบิดใส่เราไหมล่ะรอรอ
เลี้ยวปะ
รอ report อยู่
รีพอร์ตไปย่ำ
มาวะ
โอ้ยเฮียแม่งสจุกอีก ต้องไล่นะมัน บาน
ไปแล้ว
ไปดูแล้ว
เฮียเปลือง
ไปดิไปดิ
บนเขามี
โอเค
เอาก่อน
เอาเลยเอาเลย
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่ง
ดีดิ เออ
มึงเปิดไปแล้วใช่ไหม
โทรไปถามโนหนึ่งมาแล้ว
เอดับบิวด้วย
ไอ้อะ
โนหนึ่งอะไรวะ
หัวไว้อะไม่ต้องขึ้นแนวหน้าหรือแนวหลังเลยอยู่ตรงกลางไว้กันได้ทั้งเน็ตกันได้ทั้งแทง
สองสี่เก้าอ่ะ
โว้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้เป็นขนาดนั้นน่ะถ้ามันไม่ตายนะ ใช่มันไม่ตายว่ะ ก็
เออเหี้ยเลือดเต็มปลอเลย
ตรง airdrop
ว่าไงดอกใช่ป่ะ
ใช่หลัง airdrop เลยหลัง airdrop เลย โดนระเบิดไปศาสตร์
เพื่อนกูอีกเหรอ
ตอนอะไรวะดาวกระจอย
แล้วใช่ไหม
พ่อมึงอ่ะ
แดดออก
มึงสัตว์ยิงจากไหนอ่ะ ใกล้ๆเหรอ
เอา มันกันอ๋อเดี๋ยวให้
อ๋อไอ้เหี้ยใกล้ๆไหนวะ
ดีอย่างมึงออกจากป้อมปั๊บสแตทป้อมมันหายเลย
ดีแล้วกูไม่เอามา มาถึงตัวอะไร
ไม่หมายถึงว่าป้อม stat ป้อมไง stat ปกติป้อมยิ่งอยู่นานยิ่งแรงแต่ถ้าออกจากนอกป้อมเมื่อไหร่อะ stat เริ่ม ปกติสำหรับแบบกูอย่างกูเนี่ยชอบเอาในป้อมไอ้สัตว์แค่เอานอกป้อมแล้วกูวิ่งเข้าใหม่
หลังหลังกระบะด้านซ้ายอ่ะตรงล้ออ่ะนอนอยู่ ถ้าถ้าอยู่บน บนในเนี้ยบน บนบนโบสถ์อ่ะน่าจะยิงได้แต่กูขึ้นไม่ได้อ่ะกูโดนกู
ไม่ได้
กูโดนล็อก ยิงไม่โดนว่ะมันน่าจะบักเนิน เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ น่าจะบักเอ้ยมีคนขึ้นไปแล้วเบอร์สามขึ้นไป เบอร์สามน็อกกูชุบไงวะน่าจะได้อยู่แหละ อุ้ยคุณตี้กันว่ะ มันโดนหลังเข้าเว้ยโดนตรงเออโดน
ทีนี้มัน ได้
ไอ้ตรงที่ยิงกับเราโดนหลังเข้า
อ๋อพี่เห็นละ สวัสดีครับตัวพี่ไฟมาแล้ว
ป้องหลังมันยิงกูอยู่เมื่อกี้
สวัสดีครับ
ไม่หลังแต่ตรงนั้นอีกมันมันน่าจะฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งฝั่งตรงเส้นเส้นเครื่องบินอ่ะ
ว่า มันออก
เนี่ยตายไปแล้วโดนหลังเข้าจริง รถเราขับได้นะแต่ไม่น่ารอด
นะ
ไม่ดี
ที่จริงเป็นกูถ้าเป็นแพทอันนี้เราเล่นแบบไม่สนนะคือต้องวิ่งขึ้นตอนเนี้ยวิ่งวิ่งขึ้นไปหามันไว้ตอนนี้เลย วิวิเพื่อนยิงเข้าหัวแม่เฮ้ยกูเล็งไว้เข้าหัวเฉยเลย ตายหมดตายหมดตรงนั้นตายหมดตรงล้อที่กูยิงไปล่าสุดอะตรงรถอะตายหมดกูเห็นสามตัวตายหมดตัวนี้เหลือฝั่งขวาตรงตรงตรงเนมอะซึ่งกูไม่เห็น
กูก็ไม่เห็นมันกันพี่มันอยู่บนแรงล่างในบ้านก็ไม่รู้
กูรู้ว่าจะเต็มมันแค่เปล่าคือแบบสไลด์แบบ
ไม่รู้เหมือนกัน
สไลด์ไปก่อนแล้วปุ๊บ พอแบบ
เฮ้ยตรง airdrop ยังอยู่
ไงปุ๊บ จะมี
ตรง airdrop ยังอยู่
ดูเหรอ
ไม่ไม่คุณตี้กันคุณตี้กัน
อ๋อกูเคยแต่
เข้าหัวหนึ่งเม็ดโอ้โห เอดับเบิลยู
ตามคีย์บอร์ดอ่ะแล้วก็กดเดิน
เอ เอว
เข้าหัวหนึ่งเม็ดเย็ดเค
กูเลยเสียว
ไปต่อได้
กูเข้าหัวหนึ่งเม็ดเหมือนกันวะแต่มันเข้าหัวกูเช่นกัน
เสียของฟรี
แล้วไม่ใช่หัวธรรมดาด้วย เข้าแล้วน็อก
มีหมวกเหลือไหมนะหมวกสามกูเหลือหกเปอร์เซ็นต์
ของคุณหนึ่ง
โอ้โหเอ็ม
ทำอะไร
เค กูกากเหรอ เอ ดับเบิลยู มันเก่งเก่งกว่าใช่ปะ ระวังนะตรงตรง
น่าจะ
airdrop อะตรงหลังหลังล้อกระบะเสื้อแดง ระวังระวัง กูปั๊มยาแป๊บ วงเราอยู่เนี่ยถือว่าสวย สำหรับวงนี้ กระสุนทองกูหมดแล้วว่ะ
หาไม่เจอ
เนมมีให้กูสักห้าสิบนัดไหมหรือว่ามึงจะหมดเหมือนกัน
เมาทิ้งให้แล้วห้าสิบ
โอเค thank you
ใกล้ๆอย่างเนี้ยเสียงมึงเนี่ย เสียงเนี่ยใกล้ๆอย่างเนี้ย มึงก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แต่เสียงใกล้มากอย่างเงี้ย
แถวรถอะแถวรถระเบิดอะ ยังไม่ตาย
ไม่ใกล้ขวาผมเนี่ย
อันนั้นกูไม่เห็นเดี๋ยวเฮ้ยไอสัตว์โอ้โหนี่ไง กูจะกูเกือบแตกแล้วกูอีกแล้ว
มันยิงยังไงวะ
ตรงหลัง airdrop หลัง
บางว่า
airdrop
หลังไอ้ดอกมึงแคมป์
ตรงรถนะหลัง airdrop
บางว่าหลังไอ้ดอกมึงหนูเขาไม่ได้เหรอ
เนี่ยกูจะแตกสองรอบแล้วเนี่ยกูจะติ๊กให้กูก็จะแตกกูไม่ติ๊กแล้วกูยิงเลยแล้วกัน
อ่ะงงโผล่มาดิหลังไอ้ดอกโผล่ไหมกูเห็นไง
โดนหนึ่งเมตรหลังล้อล้อรถกระบะ
กดอันติไม่ได้ไอ้เหี้ย
ล้อรถกระบะ หลบไปแล้วหลบไปแล้วโดนเข้าหัวเม็ดหนึ่งเข้าหัวเม็ดหนึ่ง แต่หลัง airdrop มีนะระวังไอ้หลัง airdrop ไม่จริงฟรีเลยสัตว์กูแหวรอบกูแตก เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ
กดอันติได้มันตายห่าหมดแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ยเพื่อนช้า
เพื่อนชาร์จเหรอเบอร์สี่วิ่งอ้อมว่ะ
เออ
ไปเลยไปเลย
เหี้ยเสียดายว่ะสัตว์ไม่กดอันติไม่ติด
ตัวเดียวเย็ดแม่
ก็กดอันติยับยับ
เดี๋ยวด้านขวาแน่เลย มีก่อน
แรงมาก
มาร์คตำแหน่ง อ๋อตรงนั้นโอเคโอเคโอเค
ตัดหน้ากูเลย
อยู่อยู่ไว้ก่อนก็ได้ นี่เนี่ยตัวเบอร์สี่ อ้าวตายเลยเหรอ
เขาจะ
เหลืออีก
นะ หน้ากูมาหน่อยหน้ากู
ป้อมไป
เจ็บมากเข้าไปสองเมตร เจ็บจับเลยเข้าเลย
เขากำลังไปติดนะเขากำลังไปติด
บังปั๊มใช่ไหม
สามสามเข้าเลยเจ็บมาก
เข้าแล้วเนี่ย
เพื่อนยิงคาหาพ่อ เออมันโดนกูไปสองเม็ดไอ้เหี้ยโคตรเจ็บอ่ะ
อ้าว
เอ็ม เค กูอ่ะ
เอขนาดนั้น
เออ อยู่ดีก็ไฮไลท์เฉยเลยถือว่าสวย
แต่ เอ็ม เจ็ดหกสองแต่ เอ็ม สองสี่เก้าไปก่อนแล้วลูก
<laughs>
ต่อติด เออ เนี่ยแทนที่จะเน้นลุกไปเน้นฆ่าเขาแล้วก็ลุกเกมดีกว่า ให้เขาเป็นนาคอสอะแต่ปล่อยป้อมไม่ได้อีก เอาเลยเอาเลย ไอไอจิมมี่พิกเกอร์นะ
เพราะว่าได้สี่แล้ว